นี่คืออุปกรณ์สำหรับการระบายความร้อนให้กับ smartphone หรือว่าโทรศัพท์มือถือของคุณครับ อย่างที่บอกไปครับอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะครับเอาไว้ใช้กับ smartphone หรือว่าโทรศัพท์มือถือครับซึ่งเอาไว้หนีบที่ด้านหลัง และมันช่วยระบายความร้อนได้นะครับโดยเทคโนโลยีของเขาหลักๆเนี่ยไม่ใช่แค่การเป่าระบายความร้อนเขามีแผ่น TEC นะครับเป็นแผ่นที่ทำความเย็นช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับแต่ว่ามันจะมีการใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับเรามาดูที่รายละเอียดของกล่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า CryoPhone Cooler นะครับจากแบรนด์ Cooler Master นั่นเองลักษณะดีไซน์ล้ำมากๆดูเท่เลยนะในส่วนของ Product นะที่เราเห็น แล้วก็ด้านหลังครับเป็นรายละเอียดสเปคโดยในส่วนของสเปคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัว Product พร้อมๆกันเลยนะครับแต่ของ bundle ที่เขาแถมมาให้นะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูกันตัวอุปกรณ์เราเอาออกมาแล้วนะของ bundle เนี่ยหลักๆแน่นอนว่าจะมีในส่วนของสายเป็น Type C Type A นะครับเขาก็จะมีพวกคู่มือใบ warranty ต่างๆนะครับอันนี้คือคู่มือการใช้งานและใบ warranty นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีสาย Type C สั้นๆแบบนี้ 1 ชุดครับเอาไว้เชื่อมต่อสำหรับการชาร์จแบต ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับ smartphone อีกหนึ่งส่วนครับก็จะมีในส่วนของสายนะครับที่เป็น Type C to Type A นะโดยสายเขาเนี่ย ยาวพอสมควรเลยนะ 1.5 เมตร หรือว่า 150 เซนติเมตรนั่นเองก็ตัวนี้เอาไว้จ่ายไฟเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องยาวหน่อยเนาะแล้วก็เป็นตัว Product ครับนี่เราให้ดูก่อนเลยครับ สวยมากดูล้ำมากเลยนะ คือลักษณะถ้าดูดีๆเนี่ยก็จะออกทรงเหมือนโลโก้ของ Cooler Master นะแล้วก็จะมีไฟตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นไอคอนของ Cooler Master นั่นเองด้านในมีพัดลม 1 ตัวขนาดเล็ก 35 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของพัดลมแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ครับ หน้าสัมผัส จะเป็นเทคโนโลยีของเขานะเป็นเทคโนโลยีแผ่น TEC นะครับเป็นแผ่นทำความเย็นนะครับช่วยในการระบายความร้อนคือถ้าเกิดใครเคยเห็นชุดน้ำปิดที่เป็น Sub Zero เทคโนโลยีเดียวกันครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าโอ้มันทำความเย็นขนาดนั้น ถึงหลักหน่วยหรือว่าติดลบได้เลยเนี่ยอย่างนี้มันก็ขึ้นหยดน้ำขึ้นไอน้ำสิ ไม่ต้องกังวลครับถ้าคุณเชื่อมต่อผ่าน Application มันจะสามารถควบคุมไม่ให้เขาเรียกว่าเย็นจนเกิดหยดน้ำได้นะครับสามารถปรับ control ได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะซึ่งไฟด้านหลังตรงนี้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับดีไซน์เท่นะพอร์ตเชื่อมต่อจะมี 2 ด้านนะ ด้านหนึ่งที่เป็น ด้านใต้ตรงนี้ช่วงขาหนีบนะครับเป็น Type C เหมือนกันแล้วก็ ที่ ขอบตรงนี้ ก็ถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะฮะก็เวลาเราเล่นพอร์ต1พอร์ตจะต้องเสียบเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัว CryoPhone ตัวนี้ และอีก1พอร์ตเราก็สามารถเสียบเพื่อชาร์จได้เช่นเดียวกันอย่างสายสั้นที่เราบอกไปก็คือสามารถเสียบชาร์จเข้ามือถือได้เลย ความกว้างสูงสุดนะฮะ 90 มิลลิเมตร สำหรับการหนีบอุปกรณ์ใดๆก็ตาม ซึ่งจากที่เราบอกไปตอนต้นคือสามารถใช้กับ smartphone หรือโทรศัพท์มือถือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้กับอุปกรณ์ใดก็ได้ ที่มันสามารถหนีบได้อะแล้วก็สัมผัสได้โดยตรงกับหน้าสัมผัสตรงนี้ นะครับ ตรงเนี้ยพอมันเชื่อมต่อไฟเลี้ยงแล้วเนี่ยมันเย็นมากนะ คือถ้าเราจับเนี่ยมันจะเย็น แล้วก็ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆโดยไม่เชื่อมต่อแอป มันก็จะเป็นหยดน้ำเลยอ่ะ ผมลองปล่อยทิ้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูดีกว่านะฮะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นแผ่นทำความเย็น เย็นแน่นอน ยิ่งถ้าเกิดคุณใช้อะแดปเตอร์การจ่ายไฟเลี้ยงที่มันเป็น PD charge อะไรก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งไฟเลี้ยงเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งทำความเย็นได้มากขึ้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่องนะ iPhone mini ซึ่งผมวัดแล้วความกว้างของโทรศัพท์ของผมเนี่ยอยู่ที่ 68มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณ 6 เซนเกือบ 7 เซน อันเนี้ยมันจะพอดีกับขาเลย นี่ ไม่ต้องยืดเลยครับ พอดีเป๊ะ แล้วเราก็เสียบใช้งานเลยครับ ฝั่ง Type C ครับ คุณก็เอามาเสียบจ่ายไฟเลี้ยง ปุ๊บ นี่ เห็นไหม เห็นพัดลมหมุนด้านในไหม แล้วก็มีไฟ RGB ด้วย และที่สำคัญครับ มีเขาเรียกว่าดิจิตอลแสดงสถานะด้วยนะครับ ในการแสดงอุณหภูมิตรงนี้ นี่ตอนนี้เห็นไหม เมื่อกี้ 20 ปลายๆ แล้วก็ลงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีพัดลมในการระบายความร้อนช่วยอีก แล้วจะสังเกตแสงไฟมันสวยเลยนะนี่ สมมติเวลาเราเล่น โอ้โห เท่เลยอะ เดี๋ยวผมเปิดแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เราจะ search ก็ได้นะครับ CM Cryo หรือว่าเราจะสแกน QR code เขาก็มีอยู่นะ ตอนนี้เรามาเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันนะฮะ บอกได้เลยว่าก็ใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวผมปรับให้ดูพร้อมๆกันเลยนะ เรากด Connect ครับ ในการเชื่อมต่อมันจะใช้งานแบบ Bluetooth นะฮะ โอ้ย sync อย่างรวดเร็วนะครับนี่ แล้วกด sync เรียบร้อยครับ ตอนนี้ 19 องศานะครับ ซึ่ง ค่าที่แสดงอุณหภูมิ โอ้ ตรงกันเป๊ะเลยครับโอ้ถือว่าเย็นนะ ช่วงเนี้ย คือถ้าเกิดผมแกะออกมาแล้วเราเอามือไปสัมผัสตรงหน้าสัมผัสเนี่ย มันจะเย็นเลยนะครับ เราขยับไปที่ อีกหน้าหนึ่งครับ อีกหน้าต่างหนึ่งจะเป็นเรื่องของการปรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ power silent normal หรือ advanced นะครับ มันสามารถปรับได้ว่าคุณต้องการให้อุณหภูมิมันเท่าไหร่แล้วพัดลมหมุนแค่ไหนประมาณนั้น หรือปิดพัดลมก็ได้นะครับ นี่อันนี้เราปิดพัดลมเห็นป่ะ พัดลมมันก็จะหยุดหมุนทันทีนะครับสังเกตเห็นชัดเลย อันนี้เรากด Advanced นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปรับพัดลมนะครับ ต่อมาฮะ ก็เป็นเรื่องของไฟครับ คุณก็ปรับได้เช่นเดียวกัน อันแรกเนี่ยก็จะเป็น colorful นะครับ breathing ก็จะเป็น ลมหายใจนะ แล้วก็คุณสามารถบวกเพิ่มได้นะครับ เป็นสีขาวก็ได้ เห็นป่ะ มันก็จะ detect กดปุ๊บ มันก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ Color Beating ก็น่าจะวนลูปในการค่อยๆ กระพริบแบบช้าๆนะฮะ Static ก็ไฟนิ่งๆครับ หรือปิดไฟก็ได้ เราก็เปิดเป็น Colorful เอาไว้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของการ ปรับดูอุณหภูมิ แล้วก็ในเรื่องของการปรับแสงสี ปรับพัดลมนั่นเองครับก็ถือว่าใช้งานง่าย หรือจะปิดการใช้งานก็ได้นะครับ ผ่าน Application แบบนี้เลย กดเปิด แค่นี้เองนะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปโอ้ยตอนนี้โทรศัพท์ผมเย็นแล้ว <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยฮะ ตอนนี้อุณหภูมิ 19 องศา แล้วก็หน้าซอฟต์แวร์ก็ 19 องศา ก็ถือว่าตรงเลยทีเดียวนะครับ นี่ ใช้งานง่ายนะครับ พกพาสะดวกแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูเท่ด้วยสมมติคุณเล่นเกมนะฮะ จริงๆมันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนที่เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ให้ อันนี้เป็น iPhone 12 Pro Max นะครับ ก็จะดูแบบ ไซส์ใหญ่หน่อย ซึ่งขนาดผมวัดแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบๆ8เซนติเมตรนะครับ ประมาณ 78 มิลได้นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านี้อีกเล็กน้อยก็สามารถใช้งานหนีบได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็น smartphone อย่างเดียว ใครมีอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะรูปทรงแบบนี้นะครับ ความกว้างไม่เกิน 90มิลลิเมตรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาออกให้ดูนะ แล้วมาดู หน้าสัมผัสแล้วเราปิดถอดการเชื่อมต่อแอปก่อน ตอนนี้ครับผมก็ปิดการเชื่อมต่อแอปไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ให้มัน detect แล้ว สังเกตครับอุณหภูมิเห็นป่ะ มันก็ลงมาเรื่อยๆ เหลือ 16 แล้ว คือพอเราไม่ control มันเนี่ย มันก็จะทำความเย็นให้ได้เย็นที่สุดตามกระแสไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณใช้อะแดปเตอร์หรือว่า power bank หรือการต่อไฟใดๆก็ตามที่มีการจ่ายไฟ เยอะๆเนี่ย มันก็ยิ่งทำความเย็นได้เยอะนะครับ อย่างตอนเนี้ยเอาจริงๆถ้าผมจับเนี่ย มันรู้สึกเย็นเลย แล้วก็ถ้าปล่อยอีกสักพักเนี่ยมันจะเริ่มเป็นไอน้ำ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันเราลิงก์แอปไว้ก่อนนะ โอ้ตอนนี้มันโชว์ 16 องศา โอ้ตรงเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย หน้าแอปพอเราลิงก์แล้วมันก็โชว์ 16 องศา อย่างที่บอกเห็นป่ะ พอเราถอดเมื่อกี้ความร้อนมันก็ลงเรื่อยๆเลยนะครับ แต่พอเราติดตั้งเชื่อมต่อผ่านแอปปุ๊บ มันก็เริ่มคุมอุณหภูมินั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ในการใช้งาน แล้วก็อีกหนึ่งส่วนครับที่เราบอกว่าเป็นสายสั้นแบบนี้ ในการใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นหัวแบบ Type C อย่างเดียว เขาไม่ได้แถมหัวแบบ Lightning มาสำหรับ iPhone iOS นะ อันนี้เราสมมุติให้ดูแล้วกัน สมมุติว่าคุณต้องการชาร์จไฟ คุณก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอาหัวเนี่ยหัวข้องอเสียบ เข้ากับโทรศัพท์ Type C มันก็จะชาร์จไฟไปด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้ iPhone แบบผมนะ แล้วก็มันมีสายแบบไซส์ปกติแบบนี้ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในการชาร์จไปเล่นไปนะครับ เราก็เสียบเข้าช่อง Type C ครับ ปั๊บ หัว Lightning แล้วก็เสียบอันนี้ ปึ๊บ แล้วมันก็จะชาร์จ ตอนนี้มันขึ้นชาร์จละเปิดให้ดู นี่ เห็นไหมฮะ มันขึ้นชาร์จอยู่ แต่อย่างว่าครับ <laughs> สายมันก็จะยาวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมไม่เคยหาว่าสาย Lightning แบบนี้แบบสั้นๆ มันมีไหม แล้วก็มีไซส์สั้นสุดเนี่ยคือแค่ไหนนะครับ แต่มันใช้ได้นะครับ เสียดายนะ จริงๆเขาก็น่าจะแถมแบบ Lightning มาให้จบๆไปเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองปล่อยให้มันทำความเย็นแบบสุดๆนะครับ โดยไม่เชื่อมต่อผ่านแอป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความเย็นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ครับผมก็เปลี่ยนหัวชาร์จ เมื่อกี้ผมต่อผ่านโน้ตบุ๊กนะ อันเนี้ยผมต่อเข้าตัวอะแดปเตอร์เลย สังเกตครับ อุณหภูมิครับเหลือ 10 องศาแล้ว แล้วผมไม่ได้เชื่อมต่อผ่านแอปนะครับตอนนี้ เนี่ยโอ้ยแต่ตอนโอ้เย็นมาก เย็นมากจริงๆ เดี๋ยวผมรอดูนะมันจะทำถึงแค่ไหนนะ ตอนนี้ 10 องศาครับโอ้ยแล้วก็พัดลมเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีเสียงนิดๆ คือรอบพัดลมของเขาเนี่ย 4,200 รอบนะครับ คือถ้าเกิด 4,200 รอบมันไปอยู่กับพัดลมไซส์ 12 เซนเนี่ยกระหึ่มแน่นอนใบพัดอาจจะหลุดเลยอะนะครับ เพราะว่าปกติ 3,000 รอบนี่ก็สุดแล้วนะกับพัดลม 12 เซน แต่เนี่ยพัดลมมันแค่ 35 มิลเอง เฮ้ย เหลือ 8 องศาแล้ว อุ้ย น่าสัมผัส น่าสัมผัส ดูน่าสัมผัส ยังนะ แต่ก็เกือบแล้ว ถ้าเอานิ้วแตะผมคิดว่าอาจจะขึ้นอ่ะโอ้ยแต่ตอนนี้เย็นจริงๆ มาดูเรื่อยๆนะ ผมอยากรู้ครับ ว่ามันจะเหลือกี่องศา ตอนนี้หลักหน่วยแน่ๆครับ คือถามว่ามันใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ แต่มันจะเริ่มมีหยดน้ำนะครับ ถ้าอุปกรณ์แน่นอนแหละ เราต้องใช้กับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ก็ควรเชื่อมต่อผ่านแอปปลอดภัยที่สุดนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมลองทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีครับ ก็อะแดปเตอร์ที่เชื่อมต่อเนี่ย น่าจะได้สูงสุด 8 องศานะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ <laughs> คุณเห็นไอน้ำไหมครับ ไม่ใช่ฟลุกไอน้ำไม่ใช่วงนักร้อง <laughs> มันเป็นไอน้ำแบบนี้แล้วนี่เห็นป่ะ นี่ครับโอ้เย็นจัดเลยฮะปาดปาดแน่นอนครับ ความเย็นไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าแนะนำว่าควรเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ คุณจะใช้กับอุปกรณ์ใดก็ได้นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์คุณสักหนึ่งเครื่องจะต้องต่อผ่านแอป แล้วก็คอยควบคุม control มันนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับกับ CryoPhone Cooler จากแบรนด์ Cooler Master นั่นเอง ถามว่าเหมาะกับใครนะครับ เอาโดยส่วนตัวเลยจากที่ได้ทดลองเนี่ย ก็เหมาะกับคนที่ใช้มือถือแบบนานๆ แล้วก็ใช้งานแบบหนักๆนะครับ อย่างเช่น ประเภทคนที่ไลฟ์สดนานๆ หรือว่าเล่นเกมนานๆครับ ถือว่าคุณต้องมีตัวนี้เลยนะฮะ และสามารถควบคุม control ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ความเย็นเนี่ยอย่างที่บอกไปคือ มันสามารถทำความเย็นได้จนเป็นหยดน้ำ แต่ถ้าเกิดคุณ เชื่อมต่อผ่านแอป ไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีหยดน้ำหรือว่าทำให้อุปกรณ์ของคุณเนี่ยเสียหายนะครับ เพราะว่ามันจะควบคุม control ผ่านแอปนั่นเองนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่กับโทรศัพท์มือถือ หรือว่า smartphone เท่านั้น อุปกรณ์ใดก็ตามที่คุณคิดว่ามีความร้อนแล้วต้องการระบายความร้อนได้ ที่มันสามารถใช้งานหรือว่าใช้ตัวนี้เนี่ยหนีบเข้าไปได้นะครับ อย่างที่บอกไปคือความกว้างของการใช้งานสูงสุดคือ 90มิลลิเมตรหรือว่า 9 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีมีความแบนและมีความกว้างไม่เกิน 90มิลลิเมตรคุณก็เอาไป หนีบติดด้านหลังก็จะช่วยในการระบายความร้อนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ CryoPhone Cooler ตัวนี้บอกได้เลยว่า ราคาไม่ถึงพันนะครับ จากที่เราไปดูรายละเอียดมาวันถ่ายทำเนี่ยอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้นนะครับ กับเทคโนโลยีต่างๆ กับการระบายความร้อนพร้อมพัดลมแล้วก็มีไฟ RGB ด้วย สายเกมเมอร์ สาย live stream หรือว่าคนที่ไลฟ์ขายของยาวๆครับ ตัวนี้ต้องมีติดเอาไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวชุดระบายความร้อนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดสินค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ